สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel เนาะ วันนี้เป็นวันดี วันที่ 16 ธันวาคม 2565 เนาะ เป็นวันใครๆ ก็จะมีโชคมีลาภนะวันนี้เนาะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินกันทุกๆ คนเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เพนอยู่ที่บ้านกับน้องคำแพง น้องคำแพงทำอะไรอยู่คะลูก น้องคำแพง กินข้าวเหนียวบ่ลูก โอ้ กินข้าวเหนียว โอ้ เก่งมากเลยค่ะ มาจกข้าวกินแล้วกัน เออ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วย โอ้ เออ เอิ้นไผ โอ้ เอิ้นหมาน้อย หมายางกลางบ้านเนาะ โอ้ โอ้ นี่เนาะ คำแพงเดินได้แล้ว เดินได้ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเลยค่ะคำแพง
ว้าว ย่างแบบนี้
ลูก ขึ้นเตียงลงเตียง ย่างเล่นอยู่ผู้เดียว เบิดขึ้น ปีนขึ้นปีนลงอยู่ นั่น <laughs> ขึ้นเตียง เอาเขาในเฮียนตัวย่านน่ะ ย่านเอาแนน ย่านเอาแนนก็เขาในเฮียน มา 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 เข้ามา เข้ามา เดี๋ยวแม่เปิดไฟก่อน มืด บ่ได้เปิดไฟเฮียน มันสะท้อนแสงเนาะค่ะ เอาส่องเบิ่งเขา ย่านเขายังส่องเบิ่งเขาอยู่ ย่านเขายังส่องเบิ่งเขาอยู่ เขาไปแล้ว แน่น มันส่องเบิ่งอยู่
ย่างลูก ย่าง ย่าง
อ่ะ ลุกย่าง ลุกย่าง ย่าง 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 อ่ะ เร็วเร็ว ลุกย่างเร็ว
ย่างนะ
ย่านเขา ส่องเบิ่ง เขาหนีก็ส่องเบิ่งเนาะ คลิปนี้เพ่นก็จะมาวางแนวทางฮานอยให้ FC เนาะ ฮานอยของพี่พหัสเนาะ คลิปนี้เนาะ เพราะว่าของพี่พหัสเมื่อวานนี้เข้าเนาะ 67 เนาะ เป็นนอยพิเศษค่ะ FC ค่ะ แต่ส่วนของปู่ 40 แล้วก็เซียนศรีสะเกษพลาดเนาะ ท่านบอกว่าคำนวณเร็วไปหน่อยเลยพลาดค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านรีบส่งคำนวณส่งมาให้ก็เลยรีบ ก็ได้ไม่ละเอียดเลย เลยพลาดค่ะ FC ค่ะ จะขึ้นไปทำไมหนูนี่ เออ จะขึ้นทำไม เออ เอิ้นใส่ไผ เขาไปปะแล้ว เขาบ่อยู่นำแล้ว เจ้าของบ่หาเขา ไม่อยู่แล้ว ไปกันหมดแล้ว ไม่มีใครแล้ว เรียกย่าดิ เรียกย่าสิคะ ย่าอยู่ไหม ย่า เร็ว ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครชื่อคำแพง ใครชื่อคำแพงยกมือขึ้น ค่ะ เก่งมากค่ะ เออ เอ้ย ตัวอะไร เอ้ย ตัวอะไร ตัวมด ตัวมดน้อย เออ มด เออ ลงมา ลงมา ย่านตก ตุ้ม มดน้อยลอยคอเนาะ จ้า มา มาพี่มา เออย่าง ย่าง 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 ขี้ดื้อแฮงเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเพนก็จะมาวางแนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษแล้วก็รัฐบาลไทยด้วยกันเนาะ พร้อมกันไปเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้วันรัฐบาลไทยออกเนาะ อย่ามากอดแม่ แม่จะทำคลิปอยู่ค่ะลูก เออ ลูกเดินเล่นคนเดียวเลยนะ โอ้โห แม่ลืมไปว่าแม่ทำน้ำอาบไว้ให้หนู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอาสิไปใสลูก สิไปใส คำแพง หนูจะไปไหนคะ ได้ยินเสียงน้ำเนาะ ได้ยินเสียงน้ำอยู่ห้องน้ำก็เลยสิไปเบิ่งเด้น่ะ นั่นนั่น อย่าไป มาหาแม่ เดี๋ยวแม่จะอาบให้ดอกน้ำน่ะนะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเพ็ญจะพาไปเบิ่งแนวทางฮานอยของพี่พหัสกันเลยค่ะเนาะ นี่เนาะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยวันนี้ก็ไปเบิ่งสถิติย้อนหลังของพี่พหัสก่อนค่ะ เพราะว่าไม่เข้ามา 3 งวด 3 วันติดกันเนาะ แล้วก็มาเข้าแล้ว 3 วันติดกันค่ะ FC นี่ค่ะ เมื่อวันที่ 14 ก็เข้ามา 43 เนาะค่ะ ตรงๆ ค่ะ ส่วนวันที่ 15 เนาะ ก็เข้า 67 ตรงๆ ค่ะ FC นี่ค่ะ ถ้าใครรูดเนาะ นี่เนาะ ถ้าใครรูด 6 เมื่อวานนี้ ได้ 6 ทั้ง 3 หน่วยเนาะ เพราะว่า 6 ออกทั้ง 3 หน่วยเลยเนาะ นี่ค่ะ หน่วยพิเศษออก 67 แล้วก็ 606 เนาะค่ะ ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ใครเล่นตัวรูดเนาะ ส่วนหน่วยปกติ ออก 9 เนาะ ไม่เข้าหน่วยปกติเนาะ ส่วนหน่วย VIP เนาะ หน่วย VIP ก็ 63 เนาะ ค่ะ ผู้ใดเล่นตัวรูดก็จะได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ วันเมื่อวานนี้วันที่ 15 เนาะ นี่ก็ของวันที่ 14 เนาะ เข้ามาแล้ว 2 วัน วันที่ 3 นี่เนาะ วันนี้ก็ขอให้เข้าอีกเด้อเนาะ เพราะว่าให้ FC ได้แก้มือเนาะ แก้มือในการที่พลาดมา 3 วันเนาะ ให้เขาติดต่อกันจักอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์เนาะ ถ้าพลาดก็ขอให้แค่พลาดแค่งวดเดียวก็พอเนาะ เพราะว่า FC ก็จะบ่มีทุนหลายเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่เพ็ญนำลงมาให้ FC ทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ FC เนาะ เพราะว่าเอาไปพิจารณาเอาเนาะ ระหว่างเซียนพหัสหรือว่าของพี่พหัสเนาะ channel แล้วก็เซียนศรีสะเกษ แล้วก็ของปู่ 40 เนาะ ของปู่ 40 หลุดมา 3 วันแล้วเนาะ ก็ให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวแนวทางของเซียนศรีสะเกษก็จะมาตามหลังคลิปนี้ละค่ะ จะลงคลิปนี้ไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปที่ 2 ก็จะเป็นคลิปของเซียนศรีสะเกษเนาะ เพราะว่าวันนี้ท่านส่งมาให้แล้วตอนเช้า ท่านบอกว่า เมื่อวานนี้ขอโทษที คำนวณเร็วไปหน่อย ก็เลยพลาดเนาะ ขอโทษ FC เนาะ นี่ค่ะ ท่านบอกว่าขอโทษ FC เด้อค่ะ เมื่อวานนี้คำนวณให้พลาด เพราะว่ามี FC มาหาท่านถึงที่บ้านเนาะ ก็เลยมีแขก ก็ท่านก็ส่งมาให้ช้าด้วย แล้วก็ไม่ทำคำนวณสูตรให้ผิดเนาะ ค่ะ ก็สุดท้ายเพ็ญก็ขอให้ FC ทั้งช่องรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีเด้อ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อ ทั้งน้อยทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยเนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ถูกหวยยกช่องกันเลยค่ะ เพราะว่าจะมีแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษมาฝากมาต้อน FC คือกันเนาะ เดี๋ยวจะไปเป็นจั่งใด มีตัวใด เฮาไปเบิ่งคลิปต่อไปนำกันเลยค่ะ FC คลิปนี้เพ็ญขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ